มีแต่เพิ่นไปไทย
โอ้พ่อพ่อนะ
แม่น
เลิกกันบ่ได้ว่าจังได
พ่อกับแม่ผิดกันแล้วก็เลิก
อ๋อที่กัน
พ่อนั้นไปเอาเมียใหม่
ตามเมียใหม่
โดย
เป็นจังไดน้องล่ะเสียใจว่าพ่อผิดกันเนี่ยเสียใจบ่น้อง
บ่เพิ่นก็ฝากเงินมา
โอ้เพิ่นยัง
แต่ข้อยบ่ได้แม่ใหญ่ได้
โอ้ยังอ่าเบิ่งแยงเจ้าอยู่พ่อ
แม่น
อืม
ฝากให้แม่ใหญ่
แต่แต่แต่อ้ายแต่พ่อน่ะไปทำงานเมืองไทยแล้ว
แม่น
ถือว่าเลิกกับแม่ สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพบพ่อกับช่องพ่อน้องปาล์ม Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะทางพ่อน้องปาล์มก็ได้เดินทางมา บ้าน อีกบ้านหนึ่งพี่น้องเนาะเป็นบ้าน เป็นเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเป็นบ้าน ยางสูงพี่น้องเนาะทางหมอพ่อน้องปาล์มก็ได้เดินทางเข้ามา มี หมู่เข้ามาก่อนแหละพ่อแม่พี่น้องคือ ตา คือบ่าวจัน Channel หรือว่าพ่อน้องโคน่านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้เดินทางเข้ามาก่อนเข้ามาถ่าย ผู้สาวโสดอีกคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันนั่นแหละเนาะว่าสิเป็นจังใด วันนี้ก็มีทางหนุ่มไทยจัดให้สาวโสดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นมีของมาให้ที่ว่าสิเป็นอีหยังก็รอลุ้นนำกันในคลิปนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ ยังบ่ฮู้คือกันเนาะมาทางพ่อโคน่านั่นแหละพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมแล้วก็ไปติดตามนำกันเลยทางสาวโสดเลยพี่น้องเนาะเพิ่นทางหนุ่มไทย หนุ่มใหญ่หนุ่มไทยใจดีเพิ่นจัดให้ สาวลาวอีกคนหนึ่งพี่น้องเนาะจังใดก็สิพา พ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมนำกันบ่ซักษาเสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ พ่อน้องปาล์ม Channel ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจแล้วก็ สิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนั่นแหละเพราะว่าลงคลิปไปก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะทางช่องพ่อน้องปาล์ม Channel ก็เงียบเหงา จังใดก็ไปพบพ่อนำกัน กับน้องเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ซักษาเสียเวลาให้พ่อแม่พี่น้องคนละไลค์คนละแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้พ่อน้องปาล์ม Channel เนาะอ่ะจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องทางสาวโสดหนุ่มไทยจัดให้อย่าง ใหญ่ เนาะพ่อแม่พี่น้องปะ ไปเลยพี่น้อง
สบายดี
พี่
สบายดีน้อง อ่าน้องเอิญเนาะ โดยโดย มาจากทางไหนน้องมัน
หาขุดเขียด
หาผู้เขียด
แม่น
อะไรวะน้อง
บ่
หลายๆวะ
ได้พอแจ่ว
เดี๋ยวพอเจียว
แม่น
อ่าต้องมาเจียววะ
อืม
อืมโดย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 
เอาห่างกันนี่แหละ
ในพอเจียวที่
แม่น
อืม ผมค่อยเปิดเปิด คุณผู้จบผู้งามมาแต่หาเขียดเนาะ โดยโดย
เขียด ได้หลาย
หลายพอเจลเรา
แล้วก็แจวไปกับผู้ใด
ไปกับหมู่
หลายคนมาเนาะ
อืม
สามคน
ไปแต่เช้าบ่
อืม
หากันมาที่หากันมานี่น้องไปนำบ่ หรือว่ามาอีก
มาอีก
มาเฮือนอีกเนาะ
แม่
ไปได้เฮือนใหม่นอนอุ่นบ่น้องล่ะ
คนเยอะ
อุ่นอยู่ ดีใจเพราะอะไรเฮือนจะมีเดี๋ยว
ดีใจ
ดีใจ โอ้โดย อ่า ที่เคยถ่ายทำน้องเพิ่นไปนี่ก็เพิ่นเปิดใจเนาะ
โอ้ย
โดย อ่าเมื่อนี้ก็มีทั้งอ่าครูบาไทย แต่เกินร้อย
บ่
เพิ่นก็
อืม
อยากจะคุยอยากจะล้มน้ำเจ้า
โดย
เป็นไงน้องหลายสิล้มมันไล่อยู่บ่
ยังบ่รู้
ต้อง
ไล่เนาะ อืม
คุยกันก่อนเนาะ
คุยกันก่อน
โดย
อืม
ถ้าคุยกันเข้าเรื่องกันแล้ว ถ้าเพิ่นสิเอาไปแต่งขอไปแล้ว สิไปน้ำเพิ่นไล่บ่
ยังบ่รู้
อืม โดยโดยโดยต้องคุยกันก่อน
ต้อง
แม่น
อืม ก็คุยเนาะคุยกับพ่อกับแม่กับน้องกับญาติกับย่าแล้ว ถ้าเพิ่นมาสู่ขอแบบนี้ ก็สิยอมอยู่บ่นะ
ต้องถามแม่
โอ้ถามแม่ก่อน
ต้องถามแม่ก่อนอ๋อ
โดยโดยตอนนี้ก็น้องเพิ่นนั่งอยู่กับอ่า ทางเฮาเนาะ
แม่นต้องถามแม่เพิ่นก่อนเพิ่นยัง
แม่ต้องถามแม่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยาก
น้องก็ยังบ่ทันได้รับปาก คนเดียวเนาะ
แม่นเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้รับปากว่าที่ อันนั้นเนาะก็ต้อง
โดยโดยโดย น้องเพิ่นยังมา เพิ่นอยู่ ผู้เดียวเพิ่น
แม่น ก็ต้องถามทางพ่อเอ้ยทางแม่เพิ่นเนาะเพิ่นบ่มีพ่อบ่
แม่ถามทางแม่ พ่อบ่มีบ่น้องล่ะบ่มีบ่
มีแต่เพิ่นไปไทย
โอ้พ่อพ่อนะ
แม่น
เลิกกันบ่ได้ว่าจังได
พ่อกับแม่ผิดกันแล้วก็เลิก
อ๋อคือกัน
พ่อไปเอาเมียใหม่
ตามเมียใหม่
โดย
เป็นจังไดน้องล่ะเสียใจบ่พ่อผิดกันเนี่ยเสียใจบ่น้อง
บ่เพิ่นก็ฝากเงินมา
โอ้เพิ่นยัง
แต่ข้อยบ่ได้แม่ใหญ่ได้
โอ้ยัง อ่าเบิ่งแยงเจ้าอยู่พ่อ
แม่น
อืม
ฝากให้แม่ใหญ่
แต่แต่แต่อ้ายแต่พ่อน่ะไปทำงานเมืองไทยแล้ว
แม่น
ถือว่าเลิกกับแม่แล้ว
เลิก ปัจจุบันนี้น้องอยู่กับแม่หรือว่าอยู่นำแม่ใหญ่
แม่ใหญ่
อยู่นำแม่ใหญ่ แม่ใหญ่บ่ได้อยู่เพื่อนหลังนี้เนาะ
แม่นแม่เขาอยู่กับน้อง
แต่ก็ไปไปมามา แต่บางมื้อก็มานอนนี่
บ่บ่มีไผนอนนำแม่ย่า
โอ้เจ้าต้องมื้อนอนนำแม่ใหญ่ทุกมื้อ
แม่น
อืมให้แม่นอนอยู่นี่ท่ากับน้อง
แม่น
แม่เจ้ายังบ่ได้สร้างครอบครัวบ่
บ่
แม่ยังบ่ได้มีแฟนใหม่ยังบ่มีบ่
บ่เราบ่เอา
อืม
เราบ่เอา
แม่น
ให้ลูกสาวเอาเลยย่าบัดนี้
เพิ่นอยาก
<laughs>
<laughs>
เราก็ยังบ่ชัก
เออ
เนาะต้องถามแม่เราแล้ว
แม่นแม่น สาวสวยเนาะลูกสาวเนาะ อืม เราที่เรื่องเราถามมานี่ก็เราก็มีบ่ทันได้สิขาดกับเราเองเนาะ
แม่นต้องผู้ใหญ่
ต้องคอยถามแม่ต้องคอยถามผู้ใหญ่ก็บ่ติเพิ่นหรอกเนาะน้องเนาะ
แม่น
ตัดสินใจเองนี่ก็ยังแม่นอยู่ดอกว่าความรักก็ล่ะมันก็ต้องมี
ผู้ใหญ่ต้องรับรู้นำเนาะ
แม่มีผู้ใหญ่ รับรู้คือว่านะเนาะน้องเนาะ
โดย
มีผู้ใหญ่รับรู้รับฟังนำว่า น้องเพิ่นก็ ให้ลมไปก่อนเนาะให้จังใดก็
แม่นลงไปก่อนลงไปก่อนเนาะด้วย
แม่น
ลม
ลมไปก่อน
ถ้าถ้าเพิ่นสิมาไวๆน้องล่ะถ้าเพิ่นสิมาไวๆ ก็ได้ยินคร่าวๆว่าถ้าน้องตกลงนี่เพิ่นก็สิมาขอไว พร้อมบ่น้องล่ะพร้อม
ยัง
ยัง
โดย
โดยโดยจักจะอีกจักเดือนน้องล่ะสิพร้อมอะ
หลายเดือน
ถาม อีกห้าเดือน
หลายเดือนอยู่
คนหลายเดือนอยู่
โดย
อืม ตอนนี้ถ้าถ้าว่าฮักถ้าว่าทางอ้ายผู้นี้ฮักมักแท้ๆนี่ก็น้องมีแต่พร้อมที่จะคุยซื่อๆโอ้ถ้าว่าเพิ่นสิมาสู่ขออิหยังมาหมั้นมาหยังนี่ก็ยังบ่ทันได้ให้หมั้นก่อนบ่
คุย
แม่น
อืม โดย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  แต่เรื่องความมักความฮักนี่ก็อยากอยากคุยไปก่อนเนาะ
โดย
อืม
ถ้าว่าสิให้เวลาอ้ายเพิ่นจักเดือนจักเดือนนี่ก็ยังบ่รู้ว่าจักเดือน
โดย
ต้องคบกันไปก่อน
โดย
บางเทื่อหากคุยเข้าใจกันอาจสิไวกว่าหั้น
โดย
อืมโดยโดยเข้าใจน้องเข้าใจความหมายของน้องเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น ก็ต้องให้เวลาน้องเพิ่น อันนั้นน้อยหนึงเนาะ
โดยโดยต้องให้เวลาน้องต้องให้เวลาอีหลานนั่นก่อนเนาะ มื้อนี้เนาะโอ้โคน่ามีของมาฝากน้องเพิ่นน้อง
เพราะว่า
อ่าทั้งอ้ายใหญ่เพิ่นจากฝั่งไทยเนาะ
บ่
อ่า อ้ายใหญ่เพิ่นนี่ก็เพิ่น ถ้าฝากมาแล้วเพิ่นก็อยากมีแบบ เขาบอกง่ายๆซะ เอออยากคุยกับน้องอยากรู้ใจกันไปเด้อยากเบิ่งใจกันไปนะ
อ๋อ อ๋อ
อ่าจากประมาณ เท่าไหร่เท่าไหร่นะประมาณจักเดือนอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็บ่ฮู้ว่า
ต้องคุยกันก่อนติ
เป็นหยังเนาะแม่ต้องคุยกันกับเพิ่นก่อนว่าพี่น้องไอ้พุ่นน่ะผู้ถือมา
แม่น
ว่าแต่
ผู้ช่วยบ่นั่นน่ะ
แม่นสบายดีเด้อผู้ช่วย
อ่า โอ
สบายดี
อ่า <laughs>
้ย ผู้ช่วยป้าเท่ามี
เป็นกระสอบแม่พี่น้องเนาะ
เออเพิ่นฝากมาแต่ไทยเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิมีหยังแน่น่ะเพิ่น
โดยโดยโดย
เพิ่นจะมาให้น้องเพิ่น
โอ้น้องใส่ก่อนเนาะ
โอ้มีเสื้อผ้าได้นี่
เอาเสื้อผ้า
อ๋
โอ้ย
เสื้อผ้าคนนะคุณนะคุณนะ
อ
โอ้
มีจักทงเฮ้ย
คุณยังมีอีกผงหนึงค่ะ
คุณโด
ดีใจวะ
ตามธงพ่อ
ป้
ตามธง
พี่น้อง
าเถอะ
เลย
เอาให้แม่น้องหน้าให้เลยก็ได้ เนาะ
ฮะ
เอาให้
แมน
อ่ะ
เอาให้แม่น้องหน้ามอบให้เลยก็ได้ เนาะอันนี้ก็ทีมงานทำมาคือกันพ่อพี่น้องมานำกันเนาะ
แมนแมน อื
มีเสื้อผ้าเลย
ม
มีเสื้อผ้านะบ่
มาหมอบให้น้องเพิ่นเลย
อืมโดยโดยโดย
อื ม
มีแต่มีแต่เสื้อผ้าบ่แม่น้องหน้า
มีแต่เสื้อผ้าครับ
มีเสื้อ
อีหยังกันนั่นน่ะ
มีมี
มีหยังอีกวันนี้
อีหยังกันนั่นน่ะ
มีโทรศัพท์เลย
ป้า
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เถอะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์วีโว่
เพิ่นเอามาให้น้องเพิ่น
วีโว่เลยเนาะ
ป้า
เพิ่นฝากเงินมาบ่หรือว่าซื้อมาเอามาแต่
บ่เพิ่นเพิ่นฝากมาให้กับรวมกับของ
อืมรวมกับของเลย
โดย
อืมซื้อมาแต่ฝั่งไทยเลยเนาะ
รวมกับของ แม่น
โดยโดยโดยเราก็ยัง
เอามาให้แต่ทางไทย
บ่ทันรู้ว่าเป็น ของจังใดว่าพี่น้องหรือว่าของ ไม่หรือว่าของเออน่าสิไม่นั่นเนาะ
เออ เฮาก็บ่ฮู้ว่าใหม่หรือหยังเนาะหากเพิ่นฝากมาให้เฮาก็ดีใจเนาะ
เออ แต่ แม่เนี่ยดีใจ
เฮาก็ดีใจ นี่ก็สิได้มอบให้น้องเพิ่นเนาะ
ไปแม่น้องหน้ามอบให้เพิ่นเลยเนาะ มอบให้น้องเพิ่นเลย
อืม
ใจ
อ่ะน้องอาจจะ โซ่แน่น้องละโซ่หน้ามันนี่
ดีใจ
บ่ไอ้โซ่ไปตั้งๆเลยเนาะ
โดยต่างๆ
อืมโดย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  งามงามงามเนาะ
โดย
ปีได้มีอยู่บ่น้องล่ะโทรศัพท์มีใช้อยู่บ่
เคยมีบ่
มีอันน้อย
บ่มีอันน้อย
ของหมู่ใส่
ฮะ
ของหมู่ใส่ละให้
โอ้ของหมู่ใช้
อื
โดย
มของเก่าเขา
เคยเอา ยังบ่มีเป็นของตัวเองจักเทื่อ
บ่
อืม เป็นจังไดน้องน่ะมีเป็นของตัวเองเนี่ยเป็นจังไดบัด
บัดนี้ ดีใจวะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
อืม
ถ้าอ้ายเพิ่นอยากโทรมาคุยนำได้ซะก็สิรับเพิ่นอยู่บ่รับ
ได้
รับได้เนาะ
โดย
คุยกับเพิ่นเนาะ
อืม
โดย
ลองคุยกันไปเบิ่งก่อนเนาะน้องเนาะแต่
โดย
อืม
เรื่องที่ว่าฮักมักต่อไปนี่เฮาก็ อาจสิ ยังก็บ่บ่แน่เนาะเว้าง่ายๆบ่แน่เว้าง่ายๆเนาะ
โดย โดย
ก็ต้องศึกษาใจกันไปก่อนเนาะ
บ่แน่ แม่น
ถ้าว่าสิไวๆนี่ก็น้องก็คือสิยัง อ่ายังอึดอัดอยู่นะเบิ่งเนาะ
ยังตัดสินใจยังบ่ได้
แม่น
แม่นตัดสินใจยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
คนก็หาฮู้จักกันนี่นะแบบว่ามันก็ยังแบบ
แม่น
คอยไปฮะแหละมันยังสิอันนั้นแน่น้อยนึง
โดย
ต้องคอยไปคอยมาแม่นบ่ล่ะ
แม่น
โดย
อืม ได้โทรศัพท์เลย
ได้โทรศัพท์
เบิ่งดูเปิดเบิ่งดูแม่นบ่
เปิดเบิ่งดูหา
เปิดในไหนเปิดเป็นอยู่บ่ล่ะ
โอ
อ้าว้ มันมีหยังแน่โทรศัพท์นะ
อันว่า
ยังบ่รู้
มีมี ไลน์ มีบ่ ไลน์
มีหยังในเปิดให้หมดเด้อ ใช่แหละเปิดเป็นอยู่บ่เอา เปิดก็บ่เป็นบาดนี่ใช่บ่เป็นแน่บาด
บ่ บ่เป็น เปิดบ่ได้
เปิดบ่ได้เออลองเปิดเปิดให้มันได้เนาะ
อ่ะ เอาเลย
เปิดให้มันได้
แต่เลย แต่ เอาเอาเอาเปิดบ่เป็นฉบับนี่ไผสิเปิดให้บาดนี่
ดี มันต้องได้เนี่ยนะมีอย่างไรน้องล่ะ
มีหยังนี้เอามา เอามาโชว์เบิ่งดู จับเอามาเบิ่งดู
โดยโดยโดยสายสาด
มีใส่ซาก
น้องล่ะ
อ๋อ
สาดโอ้ สาด
ใส่ฟัง
สายพัง
สายฟัง
ยังอีกบัดนี่
นี่
อีหยังอะนะ
นี่คือยังเนี่ย
จักอยู่บ่
บ่รู้ บ่รู้
เอา
โอ้โหแล้วเราก็เป็นเทรนไปนะ เนาะ ข้อมูลบ่
ข้อมูลอหยัง
ปึ้มสมุดข้อมูลอืม
อืม
โอ้โอ้
อีกอย่างอันนะเคสมัน
เฮ็ด
โอ้ คิดคิดอะไร
พิมพ์พิมพ์
พิมพ์บ่
พิมพ์หน้าจอ
โดยโดยโดย
อ๋อ บัดนี้ป้า
เคยไล่บ่น้องหลานเคยไล่บ่
ได้
เคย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 ไล่คนเอาให้แบบนี้เคยไล่บ่
บ่
ยังบ่เคย
แม่น
อืม
ได้แหละเป็นได้ไดตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นบ่
โดย
ตื้นตัน
อ๋อ
ดีใจ
ดีโอดีใจเนาะ
ตื่นเต้นดีใจนำป้า
แม่น
ไปเฮ็ดเฮ็ดที่ได้วันนี้ไล่น้องละขอบคุณเพิ่นได้บ่
ขอบใจ
ขอบใจ
แม่น
อืม โดยโดย มีแต่
เพิ่นมีเพียงแน่ในถือถุงนะเป็นได้ได้ไง
ในถุงนะครับก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นมีหยัง ก็ยัง มีแต่ให้น้องเพิ่นละเปิด
เปิดเบิ่งดูล่ะมันเป็นอะไร
ของแบบไหนติ
มันมีอย่างนี้ถึกเป็นระเบิดอย่างนี้นะจะบ่ย่านบ่
เนาะ ใช้ตั้งสามถุงเนาะ
เอาเปิดเบิ่งจักโตหนึ่งนี่นะบ่ได้ให้เปิดหลายนะลองเบิ่งเออ
โอ้ว่างามเลยติ
มันเป็นหยัง
เป็นทรงเสื้อ
เป็นทรงเสื้อ
แม่น
โอ้
เอาออกมาเบิ่งดูตัวหนึ่งนะ ลองจักโตดู
สายเดียว โอ้เสื้อเป็นเสื้อสเก็ตทำเสื้อ
เสื้อ
อ๋
กันหนาวโอ
แม่น
้
อ
งามพ่อแม่พี่น้องเลย
มักบ่แบบนี้นะ
มัก
มักเนาะ
สีหยังอันนี้นะ
สีชมพู
อ๋อ
สีชมพูอืมน้องมันก็ฮู้ชื่ออยู่เด้
ดูสีอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อ สีชมพูเอาไว้นุ่งเนาะ
แม่น
นุ่งกันหนาวน้องหลายเนาะ
ไปหัดไปนี่ก็ได้คือกัน นุ่งไป รอบ้านรอช่องก็ได้คือกัน
แม่นแม่นแม่น
มันก็ธรรมดาเนาะ
โดย
ทางน้องเพิ่นก็ดีใจพี่น้อง
แม่นตอนนี้น้องก็ดีใจแล้ว
ดีใจตื่นเต้นน้ำอีก
แม่น
อ่าสิ่งที่อยากได้อย่างได้น้องละอยากได้อย่างที่อยากเลี้ยงแบบงัวควายแบบเบ้นี่อยากได้อย่างน้องละอยากได้ที่สุด
เป็นของตัวเองอ่ะ
เป็นของตัวเอง
อยากได้ควาย
อยากได้ควาย
แม่น
คืออยากได้ตัวใหญ่แท้
แม่น
<laughs>
อยากได้เนาะ
แต่ว่าเท่าไรควายนะ
ได้สองตัว
อยากอยากได้นะน้องเนาะ
โดย
ถ้าไล่ไม่ได้สิมีบ่อนเห็ดข้อมันเนาะมีบ่
บ่มี
มีพอให้มันนอนนี่
บ่
มีบ่
ก็มีอยู่มันเดินหมู
โอ้มีเลื่อนอยู่
โดย
โดย แบบแบบเอ่องัวควายแบ่นี่มักอะไรที่สุดอะ มักที่อยากได้ควาย
ควาย โดย
น้ำหมัก
มันเป็นหยังคือว่าอยากได้ควายอะ
มันงาม
โอ้มันงาม
โดย
เรามักตัวใหญ่ได้ได้
อืม มักตัวใหญ่บ่
โดย
บางพอพอเลี้ยงนี่มันอ่าเบิ่งได้สบายตาเนาะเบิ่งได้สบายใจมันก็สิบ่แล่นคืองัวคือแบ้เนาะ
โดย โดย
ควายมันสิอยู่แบบช้าเด้
อืม เราจะได้คุย
แม่นๆได้ควายพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จากโตหนึ่งก็ได้กันเนาะเสือตัวแม่
แม่น
เสือมันออกแม่แพ้ลูก
ๆโอ้ย
เอางัวบ่ดีป่ะมันตัวน้อย
ได้
งัวก็ได้อ๋ออย่างก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่เพิ่นซื้อให้
โดย
แล้วแต่เพิ่นเนาะน้องเนาะ
โดย
เอา
โดยๆๆ
ดีใจพี่น้องเลย
เออน้องยังบ่ได้ตัดตัดสินใจเนาะ
แม่น
ยังบ่ทันได้ตัดสินใจเรื่องความรักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราก็แจ้งไว้ได้ส่ำนี้เนาะ
ก็ แม่นครับ
ก็บ่ให้ได้ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถามน้องเพิ่นจริงๆแล้วกับตัวเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าเราสิเป็นอ่าเว้าไปส่งเดชมันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
แม่นแม่น ก็รอให้น้องเพิ่นตัดสินใจแล้วก็
เว้าไป แม่นพ่อแม่พี่น้อง
ต้องคุยกันก่อนแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แม่น
ต้องคุยกัน
อ๋อ คุยกันไปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนึง
โดย
อ๋อพังบังเด้อคือว่า
อืมโดยๆ
เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะ
แม่น
หรือว่าผู้บ่าวฝั่งไทยก็แล้วแต่
โดย
รอว่าคุยกันก่อนว่าสิ อีหยังนะจีบกันไปก่อนนะนะอีหยังก็ว่านะ
เจ้า
อีหยัง
ขี่กันไปศึกษากันไปเนาะ
ศึกษาใจกันไปก่อน
แม่นศึกษาใจกันไปก่อน
นะ คันสิให้น้องเพิ่นตัดสินใจปุ๊บปั๊บน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้คุยกันแล้วว่ากับเพิ่น
แม่นแม่นยังบ่ทันได้คุย
มัน นั่นก็ยังบ่ได้คุยก็ตัดสินใจยังบ่ได้คันสิว่า
เพราะว่ายัง โดย
ให้น้องเพิ่นว่ามักมันก็
อืม
น้องเพิ่นก็บ่จักจักเป็นแนวใดเนาะ
แม่นแล้วจักเป็นแนวใดเนาะ
อืมนิสัยใจคอเป็นแนวไหนเพิ่นก็ยังบ่จัก
อ่าอีกหนึ่งมาก็น้องเพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะเพิ่นก็อ่ายืดยึ้งยั้งไว้เจ้าตัวเจ้าของไว้ก่อนเนาะว่าสิไปฮักเออบอกว่าฮักมันนี่มันก็สิเว้าให้บ่ได้นะเนาะ
แม่น แม่น แม่นก็สิเว้าไปก่อนมันก็สิว่าโอ้
โอ้ย
ผู้หญิงอยากอยากอย่างที่อีกแล้วมันก็สิเป็นบ่ได้ก็ต้องให้คุยกันไปก่อนล้มกันไปก่อนแล้วก็อย่างตัดสินใจ
แม่ แม่น แม่นอยู่ โดย
ถึกว่าล้มกันถึงเนาะ บ่เฮิงปานใดก็ว่าถึกใจกันก็แป๊บเดียวก็มีเด้
แม่นแม่นอยู่หลาย
คนเฮาต้องจีบต้องคุยกันแม่นล่ะว่า
โดยหลายคนอยู่เนาะหลายคู่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบนี้ก็เนาะ
แม่น
โดย
ถ้าสิให้น้องรวบรวมอะฮัก
บัด
เว้าฮักฝ่ายเดียวนี่มันก็สิ
แม่นแม่นเดี๋ยวก็
เสียเปรียบอยู่แม่นบ่ โดย
เดี๋ยวว่าเห็นว่าบ่เห็นตัวจริงน้องว่าบ่มักเห็นได้ฉัน
โดย แม่นอยู่
มันก็สิ อย่างฉันหรือว่าน้องบ่มักก็มีเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
ที่ แม่น
มันต้องคุยไปก่อนนั่นแหละ
ที่น้องตอบมานี่ก็ถูกกับตัวเขาเองเนาะ
ถึง แม่น
ถูกเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าว่าน้องมัก น้องก็สิเว้าให้บ่ได้เนาะแต่ก็น้องบ่ได้ตัดสินน้องก็บ่ได้ตัดพิเศษเด้ว่าบ่คุยคุยเนาะ
แม่น แม่นน้องเพิ่นก็บ่ได้ตัดที่พิเศษว่าบ่คุย
แม่น แม่น
ก็เรื่องมักหักเรื่องว่าสิมาขอก็ต้อง ต้องคุยกันแล้วก็มาถามพ่อแม่บัดนี้ก็ยังสิว่าอีกทีนึงอ่ะน้องเพิ่นก็ตัดสินใจถูกเลยเด้
แม่นแม่นแม่น โดยโดยโดย
ต้องถามผู้ใหญ่ก่อนเนาะว่าพ่อแม่เพิ่นสิ
อันนี้ก็เฮาให้เป็นหน้าที่กับอ่าคนสองคนบัด
แม่นคนสองคนคุยกันแค่นั้นเอง
แม่นอยู่
สิให้เฮาตัดสินใจให้ก็บ่ได้ว่าเออให้น้องเพิ่นไปมักเพิ่นสิฝ่ายที่เฮาก็บ่เป็นบ่ได้คือกัน
โดยโดย เฮาให้เป็นสื่อกลางได้ส่ำนี้เนาะบ่จ้อยเนาะ
แม่น เป็นสื่อกลางให้ได้อยู่
แม่นเราเป็นสื่อกลางให้ได้แต่เราสิไปบัง
บังคับจิตใจ
คับจิตใจให้มาเข้ากันมันคงยากเป็นไปบ่ได้
ยากอะไรแม่นก็แล้วแต่คนสองคนคุยกันที่เหลือนะเฮาก็มาส่งแค่
โดยโดยโดย แม่นเราก็มาส่ง
มาแค่เป็นสะเป็นสะพานขัน
อ่า โดย แม่น
เนาะเป็นสะพานให้ไต่ฮอดอะไรนะก็ได้คุยกันแค่นั้นแหละ
แม่น โดยโดยโดย
ว่าสิเป็นจังใดก็ได้
เนาะน้องเนาะตอนนี้โอ้มักบ่โทรศัพท์ซำนี้มักบ่
โดย มักอยู่
ถูกใจอยู่เนาะ
โดย
อืม
มันมีแบตอยู่มัน
มี
กดเป็นบ่
บ่
ก็อันนั้นก็ตั้ง LINE มาให้เรียบร้อยแล้วมีแต่ลง
เรา ใช้ซิม
ลงชื่อแล้วก็อาศัยชื่อในอ่าใน LINE แล้วก็ใส่รูปเจ้าเท่านั้น
โดย
เขาบ่เฮ็ดให้เพิ่นไล่บ่
อืมพอได้อยู่พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะเพราะว่าทั้ง LINE นี่ลุงตั้งมาให้หมดแล้ว
โดย
แต่ Facebook นี่บ่ได้ตั้งมาเลย
ให้น้องคนดังเองเพิ่นนะ
ตั้งเองก็ได้ Facebook เนาะ
โดย
หรือเพิ่นจะเอาของเก่าเพิ่นครับ
อืม ว่าเฟซเก่าบ่หรือว่าจั่งใด
บ่
Facebook น่ะสิเอาชื่อเก่าบ่หรือว่าชื่อนี้บ่เพราะว่าถ้า
ชื่อเก่า
ซื้อเก่าอ๋อน้องเพิ่นก็เอาเข้ามาแล้ว
แม่น ถ้า LINE อืม LINE ก็ตั้งได้บ่ตั้งตั้งชื่อใส่เขียนลงชื่อได้บ่จะเฮ็ดเป็นบ่อืมถ้าว่าเฮ็ดก็เราก็สิได้ขอ คิว อาร์ code มันไปเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น เจ้าเฮ็ดได้บ่นางลาย
เออ บ่
บ่ได้
LINE ได้น้องน่ะ
บ่เป็น
บ่เป็น
มันอ๋อเป็นเจ้าตั้งเรียบร้อยแล้วบ่ลาย
แม่นตั้งมาให้เรียบร้อย
อ๋อแค่ว่าห้ามว่าใช้ชื่ออย่างเดียวซื่อๆ
โดยชื่อก็มันเป็นชื่อเป็นตัวภาษาอังกฤษ
อื
เราอยากให้เปลี่ยนเป็นชื่อเพิ่นเองเด้
ม อืมอืม
เนาะทางร้านเพิ่นตั้งมาให้ตั้งแบบโหลดมาอิหยังมาเรียบร้อยแล้ว
อื
เนาะ
มโดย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 
จั่งใดบ่บ่อยได้คุยกับน้อง
แม่น
โดนเติบแล้วเนาะ
โดนเติบแล้วที่เหลือก็หาให้น้องเพิ่นคุยกับอ้ายเพิ่นเนาะหรือว่าจังใดก็ค่อยว่าอีกทีนึง
แม่น โดยโดย
เฮาก็ตัดสินใจให้บ่ได้คือกันพี่น้องเนาะก็อยากให้
น้องเพิ่นไปพักผ่อน โดยโดยโดยดีใจนำน้องหลายๆเนาะมีคนที่เข้ามาประคองหัวใจว่าซั่นซะเนาะ
น้องเพิ่นก็ดีใจ โอ้ย
เข้ามาศึกษาหัวใจ ดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆเนาะมันมีเรือนใหม่ก็นอนอุ่นแล้ว
มีเฮือนมีมีเฮือนใหม่หรือมีฝาใหม่
โดยมีเรือนใหม่ฝาใหม่
อ๋อแต่กี้เฮือนเพิ่นเป็นจังไดลุง
อ่าเรือนเพิ่นก็มีเป็นฝาขาดนี่
อ๋อ
นี่ฝาขาดฝาบ่มีฝาที่แล้วก็มาเปลี่ยนฝาให้
อืมนี่เปลี่ยนให้ใหม่เนาะ
โดย
โดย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 
อ่ะโอเคป่ะเอาหน่อย
โดยโอเค
สิได้ร่ำลาน้องก่อนเนาะตอนนี้เนาะน้องมีเวลาไปพักผ่อนหรือว่าไปอาบน้ำเพราะว่ามื้อนี้มันหนาวหลาย
อืม
ต้องอาบน้ำแต่เว็นน้องละโดยสบายดีน้องละ
สบายดี
อ่าสบายดี